คุณชอบคนแบบนั้นหรอเนี่ย
อ่า
เขานะ
ห้ามรับนะ ดอกชอบดีสีขาวเลยพี่หอมดิ
นี่ความเนี่ยความหายก็ไม่เนาะ ความหายวางหาย
มาไว้นี่เลย
คุยด้วยไหม เอาแน่นอน
ใหญ่กว่านี้ครับ
เหลี่ยมใหญ่ก็มีครับที่เราขนไปแล้วนะฮะ
ไอ้ถ้าพูดต้องมาส่งส่งจีนจริงๆมันมันมันราคาที่ซื้อขาย
เขาว่าขายเป็นกิโลอีกฮะเอาเอาปีกเอากลมๆออกก็ต้นขนาดนี้แหละร้อยตัวตัวร้อยกว่าขึ้นนะฮะตัวร้อยเซนขึ้นเส้นเส้นระวงนะฮะ
เสียดายนะไม้ดีๆเราหมดจริงๆนะครับมันจะหมดประเทศจริงๆนะ
คือจริงๆชาวบ้านที่นี่มันปกติเขาไม่ใช้หรอก ครับอย่างที่พี่ว่ามันมันเป็นไม้ที่
เขาเขาเขากลัวว่าอยู่แล้วมันจะบารมีไม่ถึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ แต่พอออเดอร์นี้เข้ามา
นะฮะ
ตายหมด
เงินมามาแล้วบารมีถึงเลย
เป็นยี่สิบนิ้ว นิ้วละสามร้อยก็
หกพันครับ
อ่าประมาณนั้น
ทั้งท่อนเลย
ครับ
ท่อนละเจ็ดพัน
ที่นี่นะที่นี่
มีมีความยาวของคุณด้วยป่ะ
สองไม่ไม่
ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ความยาวนี่สองเมตรมาตรฐาน
เอายาวที่มาตรฐานสองเมตร
อันเนี้ยชิ้นเดียวเนี่ย
ไปเรื่อยแล้วลากมาไว้ตรงนี้
ได้หกพัน
ท่อนละหก
ออกแผนยังไงเนี่ย
ดีครับ
เราลองคุยกันได้ไหม
ดีครับ
เอากรมนหรือทางสสจเป็นเจ้าภาพดี
ได้หมดครับได้
เออ
กรมนก็ได้ครับ
เอากรมนนะ
ได้ครับผม
แล้วท่านท่านพอดีไหมนะ
ไม่ได้ครับแต่ว่าท่อนเนี้ยครับ
แผนโดยเฉพาะ
ตำรวจพี่ตำรวจจะขับนำพี่
ไม่ว่าหัวหน้าหัวหน้าชายก็บอกได้พี่จ๊อกก็บอกได้
พี่เสร็จเชิญครับ
เดี๋ยวมาดูตอนประชุมเนี่ยไม่ดี เอ่อถ้าจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ ทีมปฏิบัติการร่วมนะครับระหว่างทาง สำนักงานจัดการป่าไม้แพร่ที่สามนะครับกับจังหวัดราชการจังหวัดน่านโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดน่านได้ส่วนที่กำลังที่ผมได้นำเรียนแล้วนะครับระหว่างทางเอากรมนเป็นหน่วยประสานงานกลางนะครับเราก็ประสานกันระหว่างทางตำรวจภูธรจังหวัดตำรวจตชดนะครับแล้วก็ทางสำนักงานจัดการป่าไม้แพร่ที่สาม หน่วยกำลังในพื้นที่รวมทั้งอำเภอแล้วก็ตำรวจภูธรด้วยเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ห้าเมษายนเนี่ยเราได้ได้ ปฏิบัติการด้านการข่าวจนทราบแน่ชัดนะครับแล้วก็ลงไปตรวจในพื้นที่สามารถที่จะจับไม้ ชิงชังได้จำนวนมหาศาลผมใช้คำว่ามหาศาลนะครับเนื่องจากว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับกองกำลังผมเนี่ยทั้งหมดใช่หมดเลยนะฮะซึ่งแล้วก็วันนี้เช้าเนี่ยเราก็จับได้อีกจำนวนมากเป็นล็อตใหญ่จริงๆ